สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะมาคุยกับอาจารย์พิสิทธิ์ วันนี้เราจะคุยเรื่องเส้นสมรสค่ะ
คำว่าสมรสในที่นี้หมายถึงโอกาสของการแต่งงาน หรือการมีชีวิตคู่นั่นเองครับ เส้นนี้จะอยู่ตรงตำแหน่งใต้โคนนิ้วก้อย หรือที่เราเรียกว่าเนินพุธนะครับ โดยเป็นเส้นที่ลากจากริมมือเข้ามาในเนินพุธนี่แหละครับ สังเกตดูนะครับ บางคนมีหลายเส้น บางคนก็ไม่มีเลย บางคนมีเส้นเดียว หรือบางคนก็มีสองเส้น หลายคนมักจะถามว่าถ้ามีหลายเส้นนี่คือจะแต่งงานหลายครั้งใช่ไหม มีคู่หลายคนใช่ไหมคำตอบคือไม่จำเป็นเสมอไปครับ ผมใช้คำว่าตรงนี้เป็นโอกาสมากกว่าครับ คนที่มีเส้นสมรสหลายเส้นเนี่ยแสดงว่ามีโอกาสที่ดีในการมีชีวิตคู่ อาจจะสวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ หรือมีเสน่ห์ เป็นที่รู้จัก เป็นที่สนใจของผู้อื่นนั่นเองครับ ทีนี้เราจะใช้โอกาสไหม นั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ ลองสังเกตที่ริมมือของตัวเองดูนะครับ ทั้งมือซ้ายและมือขวา ถ้าคุณมีเส้นเดียวที่มือซ้าย และมือขวาก็มีเส้นเดียว นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสแต่งงานเพียงครั้งเดียวครับคำว่าแต่งงานในที่นี้คือเรื่องที่เป็นทางการนะครับ ไม่ได้หมายถึงแค่การจดทะเบียนอย่างเดียว แต่รวมถึงการที่มีการรับรู้ มีการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นพฤตินัยหรือนิตินัย มีลูกมีเต้าด้วยกัน นั่นคือความมั่นคงของชีวิตคู่ครับ ทีนี้มาดูเรื่องของอายุที่เกี่ยวข้องกับเส้นสมรสกันบ้างครับ ช่วงบริเวณเส้นสมรสนี้จะครอบคลุมช่วงอายุตั้งแต่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ไปจนถึง ห้าสิบ ปีเลยครับ นั่นคือช่วงเวลาที่เรามีโอกาสแต่งงาน ถ้าคนอายุเกิน ห้าสิบ ปีไปแล้ว โอกาสแต่งงานจะน้อยมาก ถือเป็นเรื่องไม่ปกติ หรือเป็นเรื่องพิเศษแล้วครับ
และการอ่านเส้นอายุอ่านอย่างไรคะ
การอ่านอายุจากเส้นสมรสนี้ ถ้าเส้นสมรสแบ่งครึ่งบริเวณนี้พอดี แสดงว่าคุณมีโอกาสแต่งงานตอนอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีครับ หากมีเส้นที่อยู่ต่ำลงมาใกล้ริมมือ แสดงว่าโอกาสนั้นมาเร็วกว่า อาจจะประมาณ ยี่สิบ ปีครับ แต่ถ้าคุณไม่ใช้โอกาสตอนอายุ ยี่สิบ ปี ก็ไม่เป็นไรครับ คุณยังเหลือโอกาสที่ ยี่สิบห้า ปี หากมีเส้นที่อยู่สูงขึ้นไปใกล้โคนนิ้วก้อย แสดงว่าโอกาสนั้นจะมาทีหลัง อาจจะประมาณ สามสิบ ปี หรือ สามสิบ กว่าปีครับ นี่คือเรื่องของโอกาสนะครับ ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับ ทีนี้เรามาคุยเรื่องของเส้นแต่งงานกันครับคำว่าเส้นแต่งงานในที่นี้คือเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้น เป็นนิติกรรมหรือพิธีการนะครับ คือการแต่งงานที่มีผู้ใหญ่รับรู้รับทราบ ยอมรับ หรือมีการจดทะเบียนนั่นเองเส้นแต่งงานจะเป็นเส้นที่ลากจากเนินอังคารต่ำเข้ามาเชื่อมกับเส้นชีวิต หรือลากจากเนินอังคารต่ำเข้ามาเชื่อมกับเส้นวาสนาครับ ใครที่มีเส้นนี้ชัดๆ ก็มักจะได้แต่งงานตอนอายุประมาณนั้นจริงๆครับ การนับอายุจากเส้นแต่งงานนี้ ถ้าเส้นแต่งงานเชื่อมกับเส้นวาสนา เราจะนับอายุตามเส้นวาสนาครับ เช่น ถ้าเส้นวาสนามาถึงตรงตำแหน่งที่ตัดกับเส้นสมองคืออายุ สามสิบ ปี ดังนั้นถ้าเส้นแต่งงานอยู่ต่ำกว่านั้นเล็กน้อย อาจจะหมายถึงการแต่งงานตอนอายุประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีครับ ซึ่งจากกรณีศึกษาจริงที่เราพบ มีบุคคลที่แต่งงานตอนอายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งตรงกับตำแหน่งเส้นนี้เป๊ะเลยครับ ถ้าเส้นแต่งงานเชื่อมกับเส้นชีวิต เราก็นับอายุตามเส้นชีวิตครับ ก็อาจจะประมาณ ยี่สิบ ปีครับ นอกจากนี้ยังมีเส้นที่บ่งบอกถึงการแต่งงานต่างประเทศ หรือการใช้ชีวิตคู่ในต่างประเทศด้วยนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ลากจากเนินจันทร์เข้ามาเชื่อมเข้ากับเส้นวาสนา บริเวณโซนเนินศุกร์ครับ เวลาผมดูดวงลายมือทางออนไลน์ ผมจะให้ผู้ที่มาดูถ่ายรูปมือมาหลายมุมนะครับ คว่ำมือเพื่อดูลักษณะหลังมือโดยรวม หงายมือเพื่อดูลักษณะนิ้ว โครงสร้างมือและเส้นหลักต่างๆ ด้านข้างเพื่อดูว่ามือมีความหนาหรืออ้วนไหม และแน่นอนครับ ผมก็จะดูเส้นสมรสเหล่านี้ด้วย รวมถึงดูผิวพรรณด้วย ส่วนคำถามที่ว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่จะมีความสุขไหม อันนี้เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยมากครับ ซึ่งเรื่องนี้เราจะมาคุยและวิเคราะห์กันในคราวหน้าครับ ตอนนี้เราเน้นเรื่องโอกาสและเหตุการณ์แต่งงานที่เกิดขึ้นจริงไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจความหมายของเส้นสมรสและเส้นแต่งงานมากขึ้นนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยครับ